กด ready ดิไม่ต้อง add แล้วมึงจะเล่นเอาควยอะไรเล่นนะไอ้สัตว์
เออเอาควยไปไล่ฟาดผี
กูโหลดเข้าเกมนานไม่ต้องห่วง มาช้าแต่มาแน่ เป็นไงเป็นไง
เปล่าไม่ได้ห่วง
ไม่ต้องห่วงกดออกแม่ง
เฮ้ยเก็บกุญแจดิ
เก็บแล้วเว้ย
น้อยทันไข่ โอ้ยเหี้ยอะไรเสียงอะไรวะ
ไอ้ Flong ไงเอาไปวาง
โอเค ทำไมประตูนั้นมันแง้มอ่ะ
มันแง้มอยู่แล้วไง
มันแง้มอยู่แล้ว
เดี๋ยวเล่นโปรเฟสนะเนี่ย
ใช่
โปรเฟสแง้มเหรอ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันดันกลับมาเอง
อะไรดัน
ประตูเนี่ย
ไม่เมื่อกี้กูเลื่อนเข้าแล้วมันก็ติดมือนิดหนึ่งสัตว์
โอ้โห
เฮ้ยเรายังไม่ได้ดูรถแมพแผนที่นี้เลยว่าเฮียไอของมันอยู่ไหนบ้าง
Are you here?
ของนี่หมายถึงอะไรอะที่ปั่นไฟอะ
Where are you?
ของไอ้นี่ไง
Are you friendly?
ไอ้พวกกระจก
Are you here?
อะไรเงี้ยการ์ดตุ๊กตาวูดู
Where are you?
อ๋อ
Where are you?
เดี๋ยวต้องสำรวจ เปิดไฟล่างบ้านดีกว่า
Are you close?
ไป
Are you friendly?
ไปดูตุ๊กตาวูดูดิ
Are you close? Are you friendly?
เฮ้ย
ไอซี่โซดา
เมื่อกี้ไหนอะเมื่อกี้แถวไหน EMS อะ
Are you here?
น่าจะมาอยู่
เอาล่ะได้เวลาเล่นกับไอ้เฮียนี้แล้ว
แล้วเราจะแอบยังไงอะ
Where are you ถามสิไม่แงวหรอก หรือมีคนตาย
เปิดเครื่องไงวะ
เอ้ยมันกด
แต่ถ้ามันมากูจะจู๊บเลยสัตว์
ใครมันหยิบไปวะ
จะจู๊บ
ต้องมีไอ้นี่ปะ ไอ้ spirit box
เออ
นี่ไง
มีปะ
ลองถาม
นี่ไง
กดตัวบีปะ
ฮัลโหล
ปิดไฟด้วยนะ
ปิดไปแล้ว
หมายถึงว่าไฟฉายมึง เผื่อมันล่า
อ๋อเออว่ะถ้ามันล่าต้องปิดไฟฉาย
มันเปิดแล้วจริง
มันเปิดเลย
มันมา กูจะวิ่ง
How old are you นี่ไงมันเปิดแล้ว
R O R U ทำไมมันตอบเป็นตัวหนังสือว่าสัตว์
วีคน่าจะหมายถึงว่ายัง
ยังอ่อนด้วย ยังเด็กอ่ะ
เอ๊
วิกยังอ่อนแอ
กระจอก
Where are you
อุ้ย
เฮ้ยถ่ายเร็วถ่ายเร็ว
ไหนอะกูไม่มีกล้อง
ไหนอะ
เฮ้ยนั่นไงข้างหลังไอ้แจ็คอะ
โอ้
ไอ้ตรงชั้นหนังสือ
โอ้โอ้ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
โอ้อันนี้คือวีคเหรอนี่คือวีคเหรอ
มัน EMS 4 ขีดเองเว้ยไม่ถึง5
ไม่มันเป็นอีเวนต์มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเอาชิบหายแล้วมันตรงนี้เหรอ
เป็นอีเวนต์
เอามาตรงนี้เหรอ
เอาเหี้ยวิ่งออกก่อนวิ่งออกก่อนเดี๋ยว
โอ้โอ้
เออ เออ เออ
เหี้ยแม่งตรงนี้เลย
เอาตายเลย
วิ่งออกปุ๊บเนี่ยมีคนโดนหักคอ
เอาตายเลยนึกว่าอีเวนต์
ออกก่อนเดี๋ยว
โอ้ โอ้
เออ
พวกมึงกินยาไปเลยเพื่อน
สมองกูอะไรเอ่ย
ไอ้เหี้ยแปลว่าตอนแรกที่มันออกมาคือมันเตือนด้วยว่าไอ้เหี้ยย้ายไปได้แล้วก็ว่าทำไมมันอยู่นานผิดปกติว่าเหมือนมันสายไปสายมาใช่ป่าวะ
พวกมึงกินไปให้หมดเลยเดี๋ยวกูใช้ยาวิเศษเอง
ตกก็ตก โอ้จบแล้ว
ไอ้น่าเกลียด
ไม่ก็
ยาวิเศษ
ใช้แค่เต็มร้อยแล้วพอนั้นก็ลดใหม่กูก็เลยให้มึงกินไปให้หมดเลยไงใครยังไม่พออ่ะ
ไอ้แปะเป็นครูวิเศษ
ไอโปอ่ะซอสเสริม เอ้าถ้าไม่งั้นยาก็ไม่พอไง
มีคนถ่ายร่างมันยังไง
ยัง
กูเอ้ยกูไม่ได้เอาของมา
ไม่ถ่ายไอ้นี่
ถ่ายไว้ก่อนนะไปกูเอากล้องมาละ
ดูคอแม่งหักดิ
มึง ไอ้นั่นน่ะไอ้สมุดอยู่ตรงข้างหน้ามึงอะมึงเห็นอะไรเขียนบ้างปะ ตรงประตูหน้าสีขาวเลยอะ ไอ้ประตูสีขาวอะ
โอ้โหมันไม่ได้รีบไป
อ๋อ
มองไม่รู้เรื่อง
ไปดิ
ไม่เขียน
มีปะ
ไม่น่าเลยเพื่อนกู
ถ้าไม่เขียนก็มี fingerprint หรือเปล่า
fingerprint กูลองส่องเลยนะไม่มี
ไม่มีอ่ะ ghost writing ก็ไม่มี EMF ก็ไม่ใช่
ออฟปะ
fingerprint ก็ไม่มี
มีวิดีโอป่ะไอ้กดออฟป่ะไม่มีเหรอ
เออ ghost orb
มันไม่ได้ติดตั้งวิดีโอเลย
freezing ไม่มี
เอาขาตั้งมาดิกล้องวิดีโอกับขาตั้งอ่ะ
แล้วกูโบกก่อนโบกก่อนไหมโบกก่อน
คืออันนี้ไงวะ
กล้องวิดีโอขาตั้ง
หมากูเห่า
มีไม้กางเขนอีก
อะไรไม่รู้
โอ้ยยังไม่เห่าเลย
อันมีไหม
แม่งเขียนอีกการกลัวข้างใน
อีกอันหนึ่งมันมีคนเอาไปโยนไว้ข้างในกูโยนไว้ตรงกลางห้องแล้ว
เออ
ใครตายวะไหนยี่เหี้ย
แจ็ค
ห้องนี้เหรอห้องนี้โยนไปแล้วเหรอ
<laughs>
อ๋อโอเค
แจ็คแจ็คตายอะ
อืม
โอ้ยสภาพ
ไอ้เหี้ยกูพูดว่า EMS 4 ขีดยังไม่ถึง5 ขีดสักแป๊บแม่งหักคอกูเลยสัส <laughs> ล่าแบบต่อเนื่อง
เฮ้ยทำไมกูเห็นไฟ EMF ไม่ใช่ไฟ EMF ดิไอไฟเขียวข้างในมัน กระพริบวะ
ไอ้เหี้ยออยจาบอดแตกไอ้เหี้ย
อ๋อใช่มันมีพังออยจามี
เออใช่
ใช่
พัง เอาไงดี มันบอกแล้วว่ามันคือ master bedroom
เอ้ยเข้าไปข้างในก่อนกูรู้แล้วว่าต้องทำยังไง เอ้ยเล่นหน่อยกูมันน่าจะเล่นได้อีกนะ Hello are you friendly?
ล่อมึงเลย
ไม่ได้แล้ว
Where are you?
โอ้มันล่อมึงแล้วรุด
ตรงนี้20
ก็เฮียอะไรประตูยังเปิดอยู่
ตรงเปิดเลยไปเลย
ก็มึงไม่เห็นไอ้วิทยุมันเป็นเสียงคือเหรอวะ
อ่ะไม่เห็นมีเสียงอะไรเลย
โอ้ Where are you?
อืม
Are you friendly?
กูยังไม่ได้ยินเสียงหัวใจนะตอนเนี้ย
เออ
Are you here?
เออเนี่ยกูอยู่ กู <laughs> กูอยู่ตรงไฟกับพริบทางขวา
Are you closer?
ห้องนอนเหรอห้องนอนอยู่ไหนวะ
โอ้ไม่นะมึงดูสมองกูดิ
ไปนั่งถามมันไงไอ้เหี้ยถามแล้วมันก็ไม่ตอบมึงด้วยนะไอ้สัตว์ไม่ใช่เหี้ยอะไร เล่นถามได้กี่ครั้งอะ 3-4 รอบอะ
เออก็จริง
หรือเป็น demon
ใช่
กูเดินไล่ถามคนเดียวหมดแล้วตอนพวกมึงปิดไฟกันเออตอนพวกมึงเปิดไฟกันอะมันไม่ตอบกูเลย
วะ
กูถามทุกห้องด้วย
เอ้ย ห้องนอนทางซ้ายมี ปฏิกิริยาว่ะคือ พริบไฟหนึ่งทีแล้วก็ มันเปิดวิทยุอ่ะ
ใช่น่าใช่ เข้าไปดูหน่อย
แล้วอันนั้นคือ master bedroom แล้วมั้ง
เนี่ยมันมาเปิด
เนี่ย ฝั่งซ้ายนะนั่นน่ะเนี่ยตรงเนี้ย ห้อง
อืม
ซ้ายใน ถ้าผีล่านี่เข้าไปแอบในห้องนอนเลยนะหลังโซฟา ทำไมไฟกูมันกระพริบไว้
อยู่ไหนวะ
ไหนอะ
มันแตกไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มันต้องมีรอยดิ
ทำไมไฟกูมันกระพริบไว้สัส ของบูดแล้วกูจะรู้ได้ไงวะ
ไม่ก็เขียนอยู่ไหนอะ
หาอยู่ นี่ปะวะนี่เหี้ยจมกองเกลืออยู่เห็นไหม
เนี่ย crucifix ตรงไอ้นี่ไง
กองเกลือน่ะเออน่ะ
ตรง รีโมทเนี่ยก็มีหนึ่งอันเนี่ย
เก็บละเก็บละเก็บละเมื่อมาห้องนี้ไว้อย่างงี้กัน
อ่ะ
ห้องด้านซ้ายใช่ไหม
เรารีบไป รีบไปก่อนที่สมองกูมัน
เออ เปิดไฟตามทางไว้ด้วย
โอ้ยไฟแล้วไฟในเกมกูมันกระพริบอ่ะกูจะรู้ได้ไงมันล่ะเอ้ย
ห้องซ้ายอะ ห้องนี้ห้องนี้ใช่ไหม
ผีมันอยู่ตรงกลางเตียงว่ะ
สี่ห้าใช่ห้องเหี้ยนี่แหละ
ใช่เหรอ
ใช่ เพราะว่ากูเปิดชีทที่ทำให้มองเห็นผีอยู่
กระพริบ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  กระพริบกระพริบ
เออ เออ
วิ่งวิ่งวิ่ง เออ
โปตายแล้วออกเกมออกไป เราไม่เหลือสมาชิกกันแล้ว
อียะ ช่วยด้วย
ไหน เอาตัวรอด
ผีเหี้ย
ตายหายดีกว่า
ผีเหี้ย
เออ
กูยังไม่ทันรู้เฮียอะไรเลย
เออเพิ่งรู้ห้องแม่งเองไอ้เหี้ย
มึงฆ่ากูเป็นว่าเล่นเลยเฮีย
เดาเดาถึงเวลาเดา
เดาว่าอะไรอ่ะ
เดมอนแม่งสัตว์
ไอ้ตัวไหนวิ่งเร็วมั่งอ่ะ
ไม่ทันละ
อ้าวปิดไปแล้วเหรอ
เอ้า ไอ้เหี้ยยังไม่ได้ทายเลย
ไอ้แป้ไม่รีบกด <laughs> กูไม่เกี่ยว
<laughs>
กู
เออ
โอ้โห
อ๋อ
ไหลจู
ไลจู โอ้โห แล้วแถวนั้น อุปกรณ์สื่อสารเยอะแยะไปหมด
ไลอยู่
อ๋อ
ระเบิด